หน่อย
เป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ก็อยู่ที่แถวบางพลี มีใครเป็นคู่ซ้อมบ้างอยู่นะตอนเนี้ย
ศรีธนชัยกับศิลปะไทยครับ
ก็คือเพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกเจ็ดครับ
น้ำหนักไปปล่อยเราตอนนี้
ประมาณห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอยอดสยามเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเนาะศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์
มวยมวยซ้ายครับ
วันนี้มาเจอยอดสยามวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอไปเรื่อยๆครับ
อ่าตามสไตล์เราเนาะไปแก้ไขอาวุธเข้าไปเที่ยวล่าสุดต่อยไปที่
ต่อย ต่อยอยู่อ้อมน้อยครับ
ออมน้อยนะต่อยใคร
ต่อย ต่อยกับศิลาราชครับ
ไปบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
ร้อยร้อยเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดวันนี้ต่อยร้อยสิบเนาะอืมบีบไหมร้อยสิบหรือว่าโตขึ้นด้วย
โตขึ้นหน่อยครับ
ก็เลยมาร้อยสิบเมื่อเช้ามาไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
เกินจุดหนึ่งจุดสองครับ
อ๋อผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มที่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ สามสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็เยอะ
หลักร้อย
ร้อยครับ
คนจังหวัด
จังหวัดสุรินทร์ครับ
เอาเด็กสุรินทร์ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้พร้อมมาชนะนะ
สู้เต็มที่ครับ
อ่ะเปิดหัวคู่แรกเลยอ่ะขอให้โชคดีไปครับ